ขนมถั่วดำค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นขนมที่อันจังทำทานบ่อยนะคะ พี่แครอทก็ชอบ ทำไม่ยากเลยค่ะ ใช้กะทิกระป๋องนะคะ กะทิกระป๋องชาวเกาะที่อันจังซื้อมาไว้ในครัวนะคะ เป็นประจำนี่แหละค่ะ แล้วก็ซื้อถั่วดำนะคะ ถั่วดำญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะเม็ดใหญ่มาก เม็ดใหญ่แล้วก็เนื้อเนียนมากๆนะคะ เป็นถั่วดำแบบที่เขาต้มนะคะ ต้มใส่น้ำเชื่อมนะ เดี๋ยวอันจังจะให้ดู เนี่ยค่ะ เป็นถั่วดำของเซเว่นนะคะ ถั่วดำในน้ำเชื่อม เขาจะเขียนคุโรมาเมะนะคะ sweet black beans นะคะ ก็คือเราใช้กะทิอะใส่ลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ต้มกับถั่วดำเนี่ยค่ะ แกะถั่วดำใส่ลงไป เดี๋ยวอันจังจะพามาดูวิธีทำนะคะ ไม่ยากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ คิดถึงขนมไทยๆแบบง่ายๆบ้านเรานะคะ ก็ใช้อันเนี้ยทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ วันนี้อันจังมาแนะนำการทำขนมถั่วดำนะคะ ถั่วดำสาลิกาลงสรงนะคะ พูดเพราะๆนะคะ ถั่วดำกับน้ำกะทินะ ต้มน้ำกะทิเนี่ย ใช้ถั่วดำของญี่ปุ่นเซเว่น ยี่ห้อเซเว่น หรือว่าของยี่ห้อไหนก็ได้ที่ขายในซูเปอร์นะคะ เขาจะเป็นถั่วดำแบบที่อยู่ในน้ำเชื่อมอะนะคะ แบบเนี้ยคุโรมาเมะนะ แล้วก็คราวนี้อันจังจะใส่ถั่วแดงด้วยนะคะ คือใช้กะทินะคะ กะทิชาวเกาะแบบกระป๋องแบบนี้นะคะ กระป๋องแบบเนี้ย ครึ่งกระป๋อง แล้วก็ใส่ถั่วดำนะคะ ถั่วดำที่ตอนนี้อันนี้ใช้ของเซเว่นนะ คือถั่วดำญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะเม็ดใหญ่นะคะ เม็ดใหญ่พอๆกับถั่วแดงเลยนะคะ เนี่ย เม็ดเขาจะค่อนข้างใหญ่เนาะ แล้วเนื้อเขาจะเนียนมากนะเพื่อนๆ คือเขาใส่น้ำเชื่อมไว้อยู่แล้วไง ก็ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ ใช้น้ำกะทิชาวเกาะนะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่ถั่วดำลงไปนะ ปริมาณแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่ว่าอันจังไม่ค่อยชอบหวานมากนะคะ ก็จะเทน้ำเชื่อมออกนะ คือใส่แค่น้ำเชื่อมอะใส่แค่กล่องเดียวพอนะ ส่วนกล่องอื่นก็เทออกนะคะ น้ำเชื่อม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหวานเกินเนาะ ใส่ถั่วดำลงไปแบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผสมถั่วแดงด้วยดีกว่านะ วันนี้ใช้ทั้งถั่วดำกับถั่วแดงเลยนะคะ ถั่วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แพ็คหนึ่งเนี่ยที่เซเว่นนะเขาจะมีอยู่ สองกล่องนะคะ แพ็คละสองนะ คือชอบกินมากเลย ถั่วนี้คือกินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ คือเทน้ำเชื่อมออกเนอะแล้วก็กินแต่ถั่วนะคะ เป็นถั่วหวานของญี่ปุ่นนะเนาะ ถั่วแดง ถั่วดำก็มีถั่วดำเนี่ยใส่แล้วอร่อยมากนะ เนี่ยค่ะ ใส่ในน้ำกะทิแล้วก็ต้มให้เดือดแค่นี้เองนะ ง่ายมากเลยการทำขนมถั่วดำนะคะ อร่อยมากแล้วคือถั่วดำถั่วแดงเนี่ยเขาจะเนื้อเนียนอะเนียนนุ่มๆอะ ไม่รู้มันเป็นพันธุ์อะไรเนาะ คนละอย่างกับบ้านเรา บ้านเราจะเม็ดเล็กๆเนาะ
แค่นี้นะคะเราก็จะได้ขนมถั่วดำนะ ออกมาทานกันแล้วค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลย ลองไปหาดูนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นเนี่ยถั่วดำในน้ำเชื่อมนะคะ เนื้อเนียนมากๆ อร่อยด้วยนะคะ